Let's go!
แช่ด้วยน้ำมะนาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก่อนนำไปประกอบอาหารค่ะ อันนี้เราก็จะหลังจากที่เราล้างด้วยเกลือนะ ล้างด้วยเกลือเอาน้ำเมือกของลูกจันทร์ออก แล้วก็มาแช่น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มียางแล้วก็ความฝาดนะ ให้เบาบางลงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ kunya channel จะทำอันนี้เป็นลูกจันทร์นะคะ เราอยากกินลูกจันทร์แต่ว่าเราเราก็ทำการหั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วไปล้างในน้ำเกลือ แล้วก็แช่ในน้ำมะนาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะลดความฝาดของลูกจันทร์นะคะ ให้ได้แต่เนื้อเนื้อ เราก็จะมาทำยำลูกจันทร์กันค่ะ อันดับแรกก็เอาเส้นของลูกจันทร์ลงไปนะคะ แล้วก็มีพริก พริก พริกสีเขียวนะคะ แล้วก็หอม หอมแดงนะคะ จากนั้นก็จะมีกุ้งนะคะ อันนี้ทำสุกมาแล้วนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้ำยำ kunya channel ก็เตรียมเอาไว้ ก็เหมือนกับน้ำยำทั่วๆไปนะคะ ก็จะใส่ลงไปค่ะ ก็จะออกรสเปรี้ยวนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคน คนน้ำยำให้เข้ากับลูกจันทร์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นก็จะตามด้วย โอ้ยน่าอร่อยมากค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้น เส้น วุ้นเส้นสดนะคะ วุ้นเส้นสุดท้ายเลยก็คือ อ่า ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีใบเลื่อย ก็ใส่รวมกัน โอ้หอมมากเลยค่ะ อ่า ชิมดูก่อนนะคะ รสชาติก็จะได้ตามน้ำยำที่เราทำเอาไว้นะคะ อืม โอเคเลยค่ะ เราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ ไม่ฝาดเลยนะคะ ปกติลูกจันทร์ก็จะออกฝาดฝาด โอ้โห ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ รสชาติดีมากเลย ก็จะได้ ยำลูกจันทร์ ใส่กุ้งนะคะ นี่คือหน้าตาของ ยำลูกจันทร์กุ้ง